โอเค
แข่งเลยไหมล่ะ
เอาปะล่ะเอ้ย
ได้หมดเลย
ท้ายตารางท้าแข่งอ่ะ ยังไงหมิว
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดแหละจัดไปครับวันนี้ เอาอยู่เฉย โดดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ่าวันนี้เรามาทำนาที่ไหนใน background เราเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ป่าตายดำนาเลย
อืมไม่ใช่มานี่ก่อน <laughs> วันนี้เรามาบอเก้าหมื่นนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราพยายามตามหาปลาช่อนนะครับด้วยตีเหยื่อปลอมเดินตีก็แล้วนะครับด้วยเหยื่อสดก็ตีมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เต็มที่ได้คลิปหนึ่งประมาณสองตัว
สองตัว
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทวง
ใช่ครับทวงบัลลังก์เรากลับมา
ทวงบัลลังก์ใช่ไหมอ่าวันนี้เราจะเอาจริงเอาจัง
ใช่ครับ
วันนี้เราเตรียมเรือมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราลงเรือตีเหยื่อปลอม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเรือลงก็น่าจะตีได้ห้าโมงหกโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับเดี๋ยวลองดูชั่วโมงครึ่งจะมีปลาช่อนหรือเปล่าแล้วจะได้เยอะเหมือน
แค่ไหน
อ่าจะจะเยอะแค่ไหนนะครับ
ไป
ขนเรือลง
ไป
หมุนมาอ่ะสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอเคแจ๋ว
เอาดึงเอาดึง พักมาค่อยๆพัก
ไปกินไหมนะ
อ่ะเด็กๆวันนี้เราเลือกใช้เหยื่ออะไรกัน
เล็บเจ็บ แอร์ไลน์ครับ
อะไรค่ะ
โอ้โหตอบพร้อมกันเลย ลอกกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นัดกันนะอ่ะผมเกี่ยวก่อน
สีเขียวกับสีดำเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
แข่งเลยไหมล่ะ
เอาปะล่ะเอ้ย
ได้หมดเลย
ท้ายตารางท้าแข่งอ่ะ ยังไงหมิว
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดแหละจัดไปครับวันนี้ กัดมับอุ้ยโหใหญ่ด้วย
ผมว่าแล้วตอนแรกมันเป็นครึ่งตามาไงผมเงียบๆไปให้พี่หมูตี
โอ้ยเออ
อยู่แล้ว
กัดนี่นี่มันต้องอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเงียบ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 
ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ถอยก่อนถอยก่อน
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
แตกเลย
เงียบเงียบ
หน้าแตกเลย บุญกักหมายเมื่อกี้ครับ
เงียบเงียบไม่บอก
ตัวเดียวกันไหมหรือว่าคนละตัว
ไม่น่าใช่ตัวเดียวกันหรอก
อื้อหือเต็มข้อเลยหมิวเอ้ย
เงียบเงียบ เงียบเงียบไม่บอกหรอไม่บอกหรอ ไม่บอกหรอ
งามเลยทีนี้
คือประเด็นคือน้องบุญเห็นตัวขยับนะครับแล้วก็พยายามเงียบๆไว้จะตีแล้วน้องบุญก็ตีแล้วปลากัดนะครับแต่วัดไม่ติดนะครับ <laughs> ที่ไหนได้ครับน้องหมิวกัดทีเดียวติดเลย
อ้วนอ้วนตับเลยตกปลา
เออ
ว่าเหมือนคนตกเลย
นี่ เอฟ ซี ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ผมว่าแบบเจ็ดแปดขีดมีอ่ะ
ได้นะเจ็ดแปดได้เลยอ้วนตับเลยนะครับ
ดูดิมันอ้วนอ่ะพี่ดำ ดูไว้นะจ๊ะหัวตารางก็คือหัวตารางอืมไม่พูดเยอะหรอกจริง
นี่
บอกเลย <laughs>
แต้มแรกอย่าเพิ่งว่าง
เออ
<laughs> โอเคตามต่อ เอฟ ซี มันออกมาตามมากัดกลางน้ำนี่ใช่ไหม
ใช่
กัดแม่นด้วยเนาะ
ทุกทีเดียวอยู่เลย
ใช่ไหมหมิวหมิวรถรถคันส่งไหม
ถ้าไม่ได้ส่งเดี๋ยวแค่ตู้มันก็อื้อเลย
คือมันดึงลงมาเลยใช่ไหม มาหมุนอยู่ตรงนี้
พอสัมผัสหาง เหมือนมาแบบอมๆเลย โอ้โหอะไรลงไปติดเลยตลก โอสานั่นแหละไปตีก็เลยเอ้า จะดีเปล่า
เวลากัดทีนึงนี่ไซส์แบบยิ่งกว่าปลาช่อนคลองนะ ช่อนคลองนี่เล็กกว่านี้เยอะเลย
ทำไมตีไม่ตรงก็พระอาทิตย์ไง
น้ำกระจายอย่างนั้นเลย
กัดโคตรแรงอะพี่ตั้มแป๊บเดียวกับเด้งขึ้น
มีไซส์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโดนป่ะ
โอ้เปล่าเช็ค
เอาอยู่เฉย
โอ้ย
กระโดดลอย หมิว มันอยู่ตั้งนานแล้ว
ส่งดูส่งด้วยเข้ามา อื้อหือ มีตัว
กัดเหรอ
ตัวอะไรครับ
กัดกลางน้ำอยู่ เต็มข้อครับ แกเต็มข้อครับตามออกมากัดข้างนอก
งามเลยทีนี้
รถคันอย่างสวยรถคันหรือว่าเปลี่ยนท่านั่งก็ไม่รู้
น่าจะเปลี่ยนท่านั่งแหละ
เรียบร้อยสองศูนย์หัวตาราง
หลุดไปเยอะ
<laughs>
เข้านี่เต็ม
อุ้ยอ้วนๆทั้งนั้นเลยน้องหมิวเนาะ
เลยค่ะ
สองตัวนี้โลครึ่งได้ไหม
น่าจะ
นะ
ได้
ได้
ได้เลยครับแต่ละตัวนี้บุ้มบุ้มทั้งนั้นนะฮะ
งามเลยทีนี้
แอร์ไลน์สีดำนะครับหลายๆคนนะครับคอมเมนต์ว่าไม่เห็นได้ใช้แอร์ไลน์เลยใช้แต่กบอย่างนี้ครับ
นี่ค่ะ
กลับมาละจ้า
ลากออกมาจะเพิ่งรีบกอเก็บ
อืม บางครั้งมันอาจจะกัดตอนเม่อๆก็ได้
ใช่แต่ว่ามันจะลากออกมายาวๆก่อนมันอาจจะตามมาเพราะมันเรียกดีเรียกปลา
ตะกี้ตะกี้เมอร์หรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มดูที่สองตัวแล้วยังกล้าพูดอ่ะพี่ตั้มฮัลโหล
แต่ฟังจากเสียงเหมือนเราเพิ่งตื่นเลย
<laughs> จริงเพิ่งตื่น
โอเค ไอปลาที่แบบเรา กัดหลุดหรือว่าเอาขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยต้องรอให้มันมาแบบอยู่ตรงจุดนี้ใหม่อะรอตัวใหม่อะไรเงี้ย
แต่ถ้ามันได้กินลูกปลาทุกวันล่าๆมันไม่น่าจะไอ้นี่หรอก
ก็น่าจะดุ
ใช่เพราะว่าเราแบบนานๆมาตกที
อืมก็นั่นแหละรอเจ็ดวันไม่ต้องรอนาน
ก็น่ารับจบเลย
สามศูนย์เลยนะ
มันจะเสียหน้าเอา
มาปี๊บคุมหัวเลยนะ
แล้วนี่เขาคืออะไรไม่รู้นะแข่งปะล่ะเขาว่า
อืม
แข่งปะล่ะ หนูยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยแข่งปะล่ะเออแข่งมาเลยประมาณประมาณนี้
พอแล้วน้องไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
งามปลาปลาเหลือง
กินไหม
พี่ตั้มกัด
กัด ตามตำรา
โอ้โหพี่ตั้มติดอะไรไม่รู้ข้างล่าง
อยู่ป่ะ
อะไรไม่รู้
คุดเหรอ
โอ้โหติดอะไรไม่รู้แน่นปักเลย
ลงไปตัดเลย
กัด
ไปแล้ว
อืมอืม
มาแล้ว
มาแล้วจ้าอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้หนึ่งแต้มนะจ๊ะนี
ได้แต่ตัวก็ทิ้ง่นี่
แต่ก็อ้วนนะ
แอร์ไลน์สีเขียวเย้า
เย้าวันนี้ไม่แห้วหรอครับ
สองหนึ่ง
พูดอะไร วันไม่อยู่เอง
โอ้โห
เกือบขึ้นสามแต้มนะครับ
อย่างชอบเลย เนี่ยแบบเจอคนแบบนี้อย่างชอบเลย
ต้องหยอกไม่ได้เลย
เวลาเนี้ยเป็นเวลาที่เหมาะสมมากครับ เอฟ ซี
บอกแล้ว
มันจะกัดแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวนี่แหละ แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็จะมืดเลยครับ ช่วงเวลานี้น่าจะมีเวลาประมาณแค่สิบห้านาทีอะแล้วเดี๋ยวแสงจะหมดเลยนี่ไง
อุ้ยแล้ว
นี่ไงไม่ทันขาดคำ
โอ้โห
โอ้โห สามหนึ่งครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้
ใหญ่ป่ะหมิว
อุ้ยไอ้เสือก็ปุ่นนี่
โอ้โหแต่ละตัวครับ
อ้วนทั้งนั้นเลยพี่ตั้มดูดิ
อือหือไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับนอนๆ
ปลาธรรมชาตินะจ๊ะ
แต่ละตัวนี่ดำดำปีปี
อ้วนๆทั้งนั้นเลย
หุ่นหมีทั้งนั้นเลย
ยิ้ว
แอร์ไลน์สีดำวันนี้แฮตทริกจ้า
สามแต้มนะจ๊ะอืม
เอาบุญหายไปอีกแล้ว
สัญญาณสัญญาณหาย
อยู่ๆก็เงียบ ไม่น่าเปียกเปียก
ตกใจ
โอ้โหสวยงามครับสวยงามครับหัวตารางเหรอ หัวตารางเหรอจ๊ะ
แต่แต่ก็หนักอยู่นะ
เฮ้ยใสสวยด้วยเข้าวะเนี่ยวัดเข้าวะเนี่ยใสสวยมาก
เข้าเข้า จับได้เลย จับสายอะ เข้าตา
เรียบร้อย
สายสวย
แอร์ไลน์สีเขียว
ก็ยังแน่นอะ
เสียวเลยหู เต็มมือ
เกือบโล
น่าจะโล
เต็มมือแปดขีดมีแน่ครับตัวนี้ดูอย่างหนาเลยครับ อื
กัดทีรถคันสงสัยวัดโต๊ะเรียบร้อย
อ อือ เฮ้ยดีแล้วคุยแต่มีผลงานอ่ะคุยได้ คุยยังไงก็หล่อ
A few moments later.
โอเคครับ เอฟ ซี ก็ตอนนี้แสงนะครับก็เกือบจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านนะครับไปเล่นฟุตบอลนะครับผม
ใช่ครับ
ก็วันนี้พี่หมิวนะครับหัวตารางเฉือนชนะไปแบบตามคาดนะครับผมหัวตารางนะวันนี้เราใช้เด็กตกปลาอะไรนะครับยังหมานเหมือนเดิมนะครับผมโหคนละสามตัวสองตัวพวกเราตกได้
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ก็ต้อง
ตกได้
ตกได้
นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีขายแล้วตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับผมสองร้อยบาทเนาะได้สามตัวเลย
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อกันเลยเนี่ย
ใช่ครับตัวเดียวเลย
เออ
เออ
แล้วบึ้มบึ้มนั่นเลยครับวันนี้ปลารวมห้าตัวโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่าตัวประผมสามโล